สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชมเอ่อ ISUZU MU-X นะหลังจากที่เรา ได้ service รอบแรกนะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับขณะนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
โรงพัก
เอ้ยโรงพัก สถานีตำรวจภูธรเสวียดนะจังหวัดอะไรวะ สุราษฎร์อำเภออะไรโจเวอร์ตรงนี้
ท่าช้าง
ท่าช้างนะพอดี service มา <laughs> แล้วพี่ช่างเขาโทรบอกว่าเฮ้ยไอ้น้องมึงอย่าเพิ่งไปไหนไกล พอดีพี่ลืมใส่อะไรนะ ไอ
โอลิง
โอ แหวนรองไอ้ฝาฝา ฝาเติมน้ำมันเครื่องนะ ไอ้ยาลังกะมีแบบนี้ด้วยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอพี่ก่อนนี่ระหว่างรอเราก็ถ่ายคลิปไปพลางครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มี สัญญาณเน็ตนะเล่นโทรศัพท์ได้ นะนี่ ก็ค่าใช้จ่ายนี่ดูนี่นี่นี่ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนี่ค่าแรงนะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะค่าอะไรหนึ่งพันบาท วัสดุสิ้นเปลืองไม่มีค่าจ้างค่าสั่งจ้างอะไรภายนอกไม่มีนะนี่ เห็นไหม นี่ ถ้าซื้อถ่ายครั้งแรกเนี่ยก็จะมีส่วนลด ประมาณแปดร้อยนี่ ส่วนลดคูปองเช็คระยะแปดร้อย นะถ้าปกติเนี่ยต้องจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครั้งแรกของ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปนะครับ นี่แต่ว่าก็ลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบนะเพราะเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะหกลิตรมั้ง นะรู้สึกว่าหกลิตร นะนี่แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มห้าสิบสองจุดห้า สตางค์นะนี่ รวมเป็น แปดร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์นะนี่ MU-X นะรถ พี พี วี นะ รถล้านห้าเอาตีว่าล้านห้าถ้ารวมผ่อนเลยด้วยนะนี่ service ครั้งแรก แปดร้อย แปดร้อยบาทโอ้โหมึง คิดไหนคิดเห็นยังไงอย่างนี้ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับราคานี้โชเฟอร์ ฮะ
ยังตอนนี้เซ็ง
ถูก ถูกกว่า D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ธรรมดาซะอีก รู้สึกว่า หนึ่งจุดเก้า Z เนี่ยครั้งแรกเก้าร้อยกว่าบาทนะโอ้โหแม่เจ้านี่สุดยอดไปเลยลูกพี่ นี่ดู เห็นไหมนี่ค่าบำรุงรักษารายละเอียด เครื่องยนต์ห้าสิบห้านะตรวจเช็คทำความสะอาดกรองอากาศนะไม่มีการใช้จ่ายเช็คแปด ระบบสำคัญครอบคลุมสามสิบรายการมีอะไรไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปถามช่าง ที่ศูนย์นะน้ำมันเครื่องตีเพชรนี่เขาใช้เบอร์นี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ซี ไอ โฟร์ หกลิตร
อ้าวใช่สิบอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ห้า
นะครั้งแรกเขาใช้สิบนะก็กึ่งสังทอดกึ่งสังเคราะห์อะไรแหม่ลิ้นพันประกินน็อตถ่ายยี่สิบสอง บาทนะนี่รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะแต่มีส่วนลดนี่เหลือแปดร้อย สองบาทห้าสิบสตางค์ไอ้ยะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นเอ่อรถ พี พี วี
ที่จะวิดตุยตู้ที่สุด
ที่ ค่าบำรุงรักษาถูกที่สุดได้หรือเปล่าใช้คำว่าถูกที่สุดในคลาสได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยใช้ Fortuner ผมไม่ใช้ไม่เคยใช้ Everest ไม่เคยใช้ Pajero Sport ไม่เคยใช้ Nissan Terra นะใครใช้เอ่อค่ายไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะว่าเช็คระยะรอบแรก ของรถคุณนะยี่ห้ออะไรบอกหน่อยนะเครื่องยนต์อะไรบอกหน่อย นะ ว่าครั้งแรกเนี่ยเสียไปเท่าไหร่แต่ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปในรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะ ขับสองนะนี่ แปดร้อยสามบาทนะโอ้โหแปดร้อยสามบาทจะถูกไปไหนครับเนี่ยก็คือแบบ แทบช็อกนะในหัวไม่อยู่ด้วยเนี่ยถ้าในหัวอยู่นี่ช็อกยิ่งกว่าอีกนะให้ตังเรามาเกือบ ห้าพัน นะเอาไปถ่ายมันเครื่อง สุดท้ายแปดร้อย
ถูกมาฟอตอนเดียวแล้ว
แม่ง service ถูกกว่า Ford Ranger ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อเอ้ยขับเคลื่อนสองล้ออีกนะคุณคิดดู
ไม่จะดูฟันไหม
อย่าเลย นี่ระหว่างรอนะรอพี่ช่างเขานี่อะไรกุ๊บกับมึงไปแกล้งลูกอีก นะแต่พอดีเขาโทรมาบอกว่าลืมใส่เออ แหวนแหวนแหวนมันจะมีแหวนรองเอ่อ ตัวเติมน้ำมันตัวตัวปลั๊กเติมมันไปตัวฝาเติมมันผมเรียกไม่ถูกนะ
เขาซิง
เป็นเป็นยางนะแต่ไม่เป็นไรนะบริการดีนะเขาโทรบอกด้วยเดี๋ยวเขามาใส่ให้น้องจอดเลยเดี๋ยวพี่มาใส่ให้โอ้โหแบบบริการมันดีอ่ะ
แล้วโทรบอก การโคตรประทับใจ
คือดีนะผมมองว่าผมประทับใจสู่ตรงนี้แหละเออ
แต่ว่าถ้ามึงใส่ครบตั้งแต่แรกก็ดีกว่า
ก็คือดีนะ เออก็คือดีคือดีนะก็แน่นอนแหละมันมีการผิดพลาดกันมั่งเราก็ไม่ว่านะแต่ว่าผิดผิดพลาดแล้วรับผิดชอบ เออไอ้นี่สำคัญนะบางทีบางค่ายบางยี่ห้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่าอย่าบ่อย
บางทีเขาอาจจะลืมแล้วก็ปล่อยแม่งไปเลยนะแต่อีซูไม่ปล่อยนะไม่ได้นะ ต้องให้เป๊ะ เออใช้ได้ใช้ได้ บริการทุกระดับประทับใจต้องอีซูนะนี่จากใจคนใช้ยี่ห้ออื่นมาก่อนนะครับนี่ แล้วก็มาใช้อีซูเฮ้ยมันดีว่ะ เออเว้ย นี่เราก็ขับไปเป็นระยะทางนี่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบกิโลนะนี่เราจะไปพังงานะแต่มารับเอ่อแม่ยายที่วิภานะก็ทริปนี้ก็น่าจะไปกลับนะตีคร่าวๆว่าสักห้าหกร้อยโลนะ นะน่าจะหกร้อยโลนี่เราไม่ได้ตั้งมาจากขนอมนะนี่ถ้าบวกจากขนอมมาด้วยเนี่ยพอดีผมมาจากขนอมแล้วก็มาสุราษฎร์มา service นะครับ ที่ลองดูใน จี พี เอส เนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบวันโลนะมาในเมืองสุราษฎร์นี่ถ้าบวกเจ็ดสิบ ห้าสิบสองบวกเจ็ดสิบ โลนะ ประมาณร้อยกว่าโลแล้วนะแต่นี่เราไอโชเฟอร์ไม่ได้กดทิป นะมันก็ห้าสิบสองโลนะโอ้โหไปพังงาแบบขับเยอะจริงๆคันนี้นะ สองเดือนหมื่นโลนะ แม่งขนาดหน้าร้อนเนี่ยมันยังเที่ยวขนาดนี้นะถ้าหน้าหนาวเนี่ยมันจะเที่ยวขนาดไหนวะ นะเดี๋ยวกะว่าปลายปีจะไปอีสานนะนี่เที่ยวเที่ยวทำบุญอีสานนะ
หน้าหนาวคือเดือนละหมื่นอะ
นะน้ำมันตอนนั้นน่าจะถูกแล้วนะผมมองว่าน่าจะถูกลงเยอะแล้ว
ค่าไฟน่าจะแพงสุด
นี่น้ำมันก็ที่มันกินมาในสิบสองโลลิตรนะขับไม่เกินร้อยยี่นะเมื่อกี้รถติดมาก
ให้เด็กมันขับอะทุกคนให้เด็กขับ
นะนี่ ถ้ามันขึ้นว่าสิบสองโลลิตรเนี่ยก็จะถังหนึ่งก็จะวิ่งได้ประมาณนี้นี่ที่เต็มถังนะที่ผมอัดมา
อือหือ
เก้าร้อยสิบ
ขี้หมอ ที่จริงได้ประมาณเกือบพันเลยนะ
โล ใช่นี่อัดแน่นมาเต็มถังเลย นะ นะก็คือถ้าคุณขับแบบร้อยสิบนะผมมองว่าพันโลยังยังอาจจะแตะยังสามารถแตะพันโลได้นะถ้าขับแบบหมดจดเกลี้ยงถัง พันโลน่าจะได้นะแต่ต้องขับไม่เกิน
ทำไมเต้ไม่แอบมาหน่อยอะ
ร้อยสิบ
ทำไมเต้ไม่แอบมาข้างซ้ายหน่อย
ร้อยสิบนะร้อยสิบ แต่ถ้าร้อยยี่ร้อยสี่เนี่ย ก็ เจ็ดถึงแปดร้อยโลอะนะ ต่อถังนะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่รับได้ไหมได้นะ ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าแหมถ้ามันได้สักสิบสามสิบสี่โลลิตรเนี่ยมันก็จะน่าจะดีนะน่าจะดีกว่านี้
บางคนบอกว่า
นะนี่สั่งแทนแคทมาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะใส่แทนแคทแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน
สั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้วพันห้า
ตีแม่งเลยสัส
ดูที่ว่าอัตราเร่งไหลลื่นปื๊ดเปล่าประหยัดน้ำมันหรือเปล่า นะเพราะว่าผมเคยทำนะครับเออเจ้า Highlander Z เนี่ย แรกๆออกมาเนี่ยก็ได้ประมาณสักสิบสอง สิบสามโลลิตรนะแต่พอเราเปลี่ยนเอา cat ออกนะตัว Highlander Z ของเราเนี่ย ถ้าลวง cat ออกนะครับเออมันวิ่งดีขึ้นแล้วก็ประหยัดนิดนึงนะใช้คำว่าศูนย์จุดดีกว่านะนิดนึง นะแต่มันก็ก็ประหยัดแหละ นะ นะ พูดคุยอะไรอีกโชเฟอร์
พูด
เป็นไงบ้างโชเฟอร์
ซิง
อืมนะไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็ไม่ได้ดีเต็มร้อยเสมอ นะเราก็
เช่นผัวโดยเฉพาะ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงไปหยิบช้างให้หน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวก่อนไปคิดก่อน นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะรอบแรกเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยน แต่ก็ก็เคยลองมาแล้วนะไปสองหมื่นโลก็ไม่ไม่ไม่พังนะเออก็แปลกเหมือนกัน
ไม่พังไอ้สัตว์รถเป็นล้านไม่พังพูดได้ยังไงอีเหี้ย
ไม่พัง <laughs> เพราะว่าเราลองมาสามคันแล้วนะครับพอเราใช้ ISUZU มาสามคันนะ Highlander หนึ่งจุดเก้าเนี่ยครั้งแรกเขาไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ก็ไม่เห็นพัง แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะโชเฟอร์หนุ่ม service ก็ขับไป สองหมื่น โลไม่พังนะตอนนี้ Highlander ไอตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ของโชเฟอร์เนี่ยก็จะ สี่หมื่น โลแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้วก็ สามพัน นะไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะ เออ ก็ไม่เป็นไร ก็แปลกดีนะปกติเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยนกรองนะแต่ ISUZU เนี่ยเขาเขาแปลกนะก็คือเขาเปลี่ยนแต่ รอบแรกเนี่ยก็เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่อง นะหกลิตรนะแต่ถ้าเปลี่ยนกรองด้วยก็น่าจะหก น่าจะใช้เจ็ดลิตรแหละ นะ อันนี้ใช้หกลิตร นะครับแล้วก็เปลี่ยนปลากินตัวหนึ่งยี่สิบกว่าบาท
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะครับยี่สิบกว่าบาทก็ดีนะครับนี่เป็นการที่แบบ เออว่ะเป็นการตลาดหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเออเรียกลูกค้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า น่าจะตกใจแหละถ้าใครใช้เอ่อมาใช้ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง นะ Gen Gen แรกเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันค่า service ยังไงนะใครเคยใช้ Gen แรกเนี่ยเข้าศูนย์ครั้งแรก service เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์กันดูนะผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมก็ใช้ หนึ่งจุดเก้า มา ที่เคยลองมาสาม สามคันแล้วนะครับก็ Gen สองทั้งหมดเลยนะก็คือแบบเออว่ะ ประหยัดประหยัดดีนะ สามพัน ก็ไม่แพงนะครับ ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่า สามพัน จะพันนิดๆนะเพราะว่า สามพัน กับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันมี มีการอัดจระบีเพลากลางด้วยนะเพราะว่ามันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะแล้วเพลากลางเนี่ยมันมีมีมียอยที่อัดจระบีนะเพราะรถใช้งานหนักมันต้องอัดจระบีได้ โฟร์ wheel นะ ก็ไม่ว่ากันนู้มันก็เพิ่มไปไม่มากนะพันนิดๆนะนี่ก็คือเหตุผลที่เขาใช้ Isuzu กันเยอะหรือเปล่า นะผมไม่แน่ใจว่าโตโยต้ามันเฟอร์ service เท่าไหร่นะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะถาม พี่ของโจพี่ พี่เขาเรียกว่าอะไร พี่ที่เขาใช้นะพอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะพี่ของ พี่ของแฟนโชเฟอร์สาวนะเขาใช้ Fortuner Legender สองจุดสี่ อยู่นะว่าจะไปถามเขาดูว่า service ครั้งแรกเนี่ยเขาเขาเสียไปเท่าไหร่
พี่ของแฟนโชเฟอร์หนุ่มไม่ควาย
พี่ของแฟนโชเฟอร์หนุ่มเออ ยากๆชะมัดเลย Legender สองจุดสี่ นะของเขา อ่า Legender นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แม่โคตรเสียวกระจกมองข้างกูกันเลยทีเดียวเชียว
ไม่ถอยหลังไม่ดีวะ
อ๋อถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูถอยหน่อยดีกว่า
สัสบอกตั้งนานแล้ว
นะ
ซื่อบื้อ
ลองคอมเมนต์กันดูนะแต่ก็อย่างว่าแหละน้ำมันกึ่งสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ นะเขาบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะเพียงพอไหมก็ที่ลองใช้มาก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยไหลลื่นนะความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยดีใช้ได้แหละแต่ว่ามันไม่ค่อย สำหรับคนที่แบบ เออ เอออะไรวะเออเคยใช้แบบคุณนึกดูคนที่เคยใช้น้ำมันที่มันดีไหลลื่นมาแล้วนะแล้วมาใช้แบบนี้คิดแบบนี้ก็แล้วกัน นะแต่ส่วนตัวก็รับได้ครับครับไปนะ นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาสรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะครับนี่ แม่งเดี๋ยวลืมเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีมีคนมาเลื่อนแบบไม่ได้ดูเต็มคลิปนะก็สรุปท้ายคลิปนะก็คือ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปนะขับเคลื่อนสองล้อนี่ดูยังไงขับเคลื่อนสองล้อก็คือไม่มีสวิตช์ขับสี่ตรงนี้นะครับ เข้าไปเช็คระยะครั้งแรกหมื่นกิโลแรกนะก็ค่าใช้จ่ายโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะได้ส่วนลดแปดร้อย นะเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องกับปลาเกนกรองไม่เปลี่ยนนะลดเหลือแปดร้อยสามบาทถูกกว่านี้มีไหมลองคอมเมนต์กันดู นะแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม